เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ หนูนาถแสงฝ่าฝันนะคะ จากปฐมอโศกนะคะ สสทรุ่นเจ็ดค่ะ สโลกธรรมพ่อท่านในปีนี้นะคะ ถือว่าเป็นสโลกธรรมที่พิเศษมากนะคะทำให้เราได้รู้สึกถึงการที่เรามีชุมชนที่ดี การอยู่ในสังคมที่ดี เราจะต้องเริ่มต้นจากการรู้จักแคร์ผู้อื่นคำว่าแคร์ผู้อื่นก็คือเราต้องรู้จักที่จะนึกถึงจิตใจของผู้อื่นด้วยค่ะ การอยู่ร่วมกันถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และก็แคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกัน มันก็จะทำให้เรามีความเกื้อกูลกัน มีความเห็นอกเห็นใจกัน ถือว่าเป็นสโลกธรรมที่เตือนสติเราได้เป็นอย่างดีนะคะ อย่าลืมนะคะ ปีนี้เราแคร์คนที่ เรารักทุกๆคนด้วยค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ